น้องปีใหม่พูดประโยคเด็ดปกป้องคุณแม่ ถูกถามถึงแมทต่อหน้าลูกสาว น้องปีใหม่ พูดประโยคเด็ดปกป้องคุณแม่ แอฟทักษอร ทำฮือฮาทั้งกลางวงสัมภาษณ์ เป็นคู่แม่ลูกที่น่ารักสุดๆสำหรับคุณแม่แอฟทักษอรกับลูกสาวน้องปีใหม่ และในงานอีเวนต์แม่แอฟก็ได้พาน้องปีใหม่มาร่วมงานด้วย เมื่อนักข่าวได้ถามถึงประเด็นที่มีการเปรียบเทียบการแต่งตัวของแม่แอฟกับแมทภีรนีย์ก็โดนเบรกเอียด เมื่อน้องปีใหม่พูดขึ้นมาว่าดราม่าหนูไม่พูดค่ะ งานนี้ทำเอาแม่แอฟและพี่ๆนักข่าวต่างพากันหัวเราะไปตามๆกัน โดยแม่แอฟเสริมต่อว่าใช่ไหมคะ เราต้องไม่ดราม่าค่ะ ถูกต้องลูก ก่อนที่น้องปีใหม่จะย้ำอีกว่าหนูไม่ชอบพูดดราม่า ซึ่งเรียกเสียงหัวเราะจากพี่ๆนักข่าวอีกครั้ง และแอฟก็ได้ตอบเรื่องดังกล่าวว่าเอาจริงๆแอฟไม่เห็นข่าวนะคะ แต่เหมือนจะนานมากแล้วที่มีประเด็นอะไรทำนองนี้ ที่ผ่านมาในอดีตก็เคยเห็นบ้าง แต่ถ้าเป็นปัจจุบันนี้ไม่เห็นค่ะ เราไม่อยากดราม่า ถามว่าหนักใจอะไรไหม แอฟเลยจุดที่จะรู้สึกอะไรพวกนี้แล้ว เรารู้สึกว่าจะทำให้ดีที่สุดในทุกๆการดำเนินชีวิตและไม่ต่อเรื่องราวแค่นั้นเองค่ะ การให้สัมภาษณ์หรือการดูแลครอบครัวสำหรับเราสิ่งที่ดีที่สุดคือการไม่ต่อเรื่องราวแค่นั้นเองสำหรับตัวเรา คิดว่าเราไม่มีสิทธิ์จะไปออกความเห็นว่าอยากจะให้เป็นยังไงต่อไป เพราะทุกวันนี้เราก็ไม่ขอร้องใครในทุกๆด้าน มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว ทุกคนมีสิทธิ์จะคิดจะออกความเห็น จะพูดอยู่แล้ว เอาเป็นว่าในส่วนของเรา เราจะไม่ขอต่อเรื่องราวก็แล้วกัน แหมฉลาด แถมยังช่วยเหลือแม่แอฟได้แล้วนะเนี่ยน้องปีใหม่ น่ารักจริงๆเลยนะคะ แอฟทักษอรเผยถึงการแบ่งตารางเจอกันระหว่างสองพ่อลูกว่า ก็เจอกันอาทิตย์ละครั้งเป็นปกติอยู่แล้ว แต่คราวนี้จะตรงวันหรือไม่ตรงวันอะไรก็แล้วแต่เขานัด แล้วก็ต้องว่างตรงกันทั้งสองฝ่ายด้วย พร้อมตอบในกรณีหากอดีตสามีแต่งงานครั้งที่สองไว้ เอาจริงๆยังไม่เคยคิด เลยไม่รู้ว่ามันจะยังไง แต่สำหรับแอฟ แอฟคิดว่าเอาอยู่สำหรับในเรื่องของลูกนะคะ เพราะว่าแอฟให้ความรักความอบอุ่นเขาเต็มที่ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์หรือเหตุการณ์ยังไง แอฟว่าแอฟดูแลเขาได้ในเรื่องของความรู้สึกทั้งภายนอกภายใน